สวัสดีครับท่านผู้ชมเกิดเหตุวาตภัยขึ้นเมื่อช่วงวานนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่จังหวัดสกลนคร จากเหตุวาตภัยที่อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร ส่งผลกระทบทำให้บ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนหลายหลังเกิดความเสียหายในพื้นที่ของสองตำบล ได้แก่ หนึ่ง ตำบลบ้านโพ หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด แล้วก็หมู่ที่ แปด จำนวน สิบเจ็ด หลังคาเรือน ส่วนตำบลที่สองได้แก่ตำบลนาตงวัฒนา หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ เจ็ด แล้วก็หมู่ที่ สิบ จำนวน สิบแปด หลังคาเรือน รวมทั้งหมด สอง ตำบลนะครับ รวมของ สอง ตำบลเป็น สามสิบห้า หลังคาเรือนนะครับ ฉะนั้นนี่แหละครับ แอดมินจึงพยายามแจ้งเตือนบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทางบ้านว่าให้ระวังในเรื่องของลมค่อนข้างแรงนะครับ เนื่องจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่ช่วง ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ช่วง สอง วันนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่พายุฤดูร้อนจะส่งผลกระทบรุนแรงมากที่สุดในรอบนี้นะครับ สำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยปริมาณของฝนตกหนักและฝนตกหนักถึงหนักมากจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากพายุฤดูร้อนนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีทั้งพื้นที่สีเหลืองแล้วก็สีแดงเข้มกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือครับ พื้นที่สีเหลืองครับคือจังหวัดพิษณุโลก พื้นที่สีแดงครับคือจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางภาคอีสานครับ พื้นที่สีแดงก่อนนะครับ คือจังหวัดหนองคาย อุดรธานี กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์นะครับ ส่วนพื้นที่สีเหลืองครับ คือจังหวัดเลย หนองบัวลำพู บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และยโสธร ทางด้านภาคตะวันออกกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่พื้นที่สีแดงนะครับ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับ มาด้านทางภาคกลางนะครับ จะเป็นพื้นที่สีเหลืองครับ คือจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลนะครับ สำหรับท่านไหนที่ไม่รู้ความหมายของปื้นสีนะครับ สีเหลืองคือพื้นที่เสี่ยงภัยของพายุฝนฟ้าคะนองระดับปานกลาง สีแดงคือพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองตกหนักถึงหนักมากนะครับ สีเหลืองคือระดับฝนปานกลาง สีแดงคือตกหนักมากนะครับ โอเคนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นพื้นที่สีเหลืองครับทางภาคอีสานนะครับพื้นที่สีเหลืองครับจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่น ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษและยโสธร ทางด้านภาคตะวันออกครับเป็นพื้นที่สีเหลืองเหมือนกันนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกระดับปานกลางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ภาคกลางพื้นที่สีเหลืองครับฝนตกระดับปานกลางนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทีนี้ท่านผู้ชมมาอัปเดตกับแอดมินเลยนะครับตามแบบจำลองเพื่อให้เห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นในรอบนี้นะครับจะมีกำลังระดับปานกลาง แล้วก็จะแผ่มาจากประเทศจีนครับจากนั้นก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามานะครับจากเมื่อวานนี้นะครับแผ่ลงมาถึงบริเวณประเทศลาวแล้วก็ทางบริเวณประเทศเวียดนามรวมถึงทางบริเวณทะเลจีนใต้แต่ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับจะแผ่ลงมาถึงบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าทางภาคอีสานของประเทศไทยบ้านเรานะครับรวมถึงทางทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ครับส่งผลทำให้มีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นตัวเหนี่ยวนำพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ครับเข้ามาปกคลุมยังประเทศไทยทางตอนบนก็คือทางภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคตะวันออกสำหรับทางภาคเหนือนะครับก็จะได้รับผลกระทบ แบบเบาบางนะครับก็ไม่ถึงกับค่อนข้างมากเท่าไหร่นะครับในขณะที่ทางบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนั้นมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนสะสมนะครับลักษณะเช่นนี้จึงเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นครับคือจะมีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไปนะครับทางบริเวณประเทศไทยตอนบนไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกใครที่ชอบความเย็นหรือว่าชอบในเรื่องของฝนก็ต้องผิดหวังนะครับปริมาณฝนจะเริ่มค่อยๆลดลงนะครับ และก็อากาศจะค่อนข้างร้อนขึ้นเนื่องจากว่าทางประเทศไทยตอนบนจะถูกความกดอากาศต่ำหรือว่าความร้อนเข้าปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนจึงทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปแล้วก็จะเกิดฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันในขณะที่มาดูในเรื่องของลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางบริเวณภาคอีสานทางตอนล่างแล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกค่อนข้างแรงในบางแห่งได้ สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้และรวมถึงทางทะเลอันดามันนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้ทางภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่งตลอดช่วงนะครับข้อควรระมัดระวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทางบ้านนะครับทางประเทศไทยตอนบนไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและก็ทางภาคใต้นะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนขึ้นและสิ่งที่ต้องคอยจับตาและก็เฝ้าระวังเลยนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ขอให้พ่อแม่พี่ป้าน้าอาทางประเทศไทยให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยครับลักษณะสภาพอากาศหลายภาควันนี้มีดังต่อไปนี้ทางภาคเหนือจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดแล้วก็จะเกิดฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันโดยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคอีสานวันนี้จะเกิดอากาศที่ค่อนข้างร้อน แล้วก็จะเกิดฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวัน จะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ลมกระโชกค่อนข้างแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง เน้นไปทางบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และทางอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคกลางจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัด จะเกิดฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อน และจะเกิดฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเมฆเป็นบางส่วน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิ สิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะเกิดอากาศที่ค่อนข้างร้อนในช่วงตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อน และก็จะเกิดฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ครับ ขอคนละหนึ่งกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง และกดเลือกทั้งหมดนะครับ สำหรับการรายงานสภาพอากาศกับช่องนายรุตสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ